สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลและมิ้วเขมสอนนะคะ
ครับและเช่นเคยนะครับ เวลาดีๆ แบบนี้ อากาศร้อนๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ฟังข่าวระอุระอุกันดีกว่าครับ
เวลารายการของเราอ่ะเป็นเวลาที่อากาศกำลังร้อนจัดเลยนะพี่ก๊อฟ
ที่สุดเลย
ที่สุดเลยจริงๆ
นะฮะแล้วหัวข่าววันนี้
สภาพอากาศแบบโอ้โห
เหมาะมากเลยวันนี้
ใช่
นี่ไม่น่าเชื่อเนอะบ้านเรามีทอร์นาโดแล้วหรอ
เหมือนทอร์นาโดเลย
แต่ภาพมันเหมือนจริงๆเนาะ
ภาพมันเหมือนมากเป็นพายุหมุนนะพี่ก๊อฟ
โอ้
คือบ้านเรายังไม่เคยมีทอร์นาโด
ใช่
แต่ภาพที่เกิดขึ้นคนตกใจว่าอุ้ยบ้านเรามีแล้วเหรอ
มันเหมือนในหนังที่เราดูอ่ะมันเป็นลูกใหญ่อย่างนั้นเลยคุณผู้ชม
ใช่ อยากให้ดูภาพเลยไปดูภาพกันเลยดีกว่าสำหรับพายุที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ
เหมือนจริงๆอ่ะ
อำเภอหล่มสัก
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ฮะ
ลมหมุนอยู่กลางทุ่งนายังกับทอร์นาโด
โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่ไงเวลารายการของเราบ่ายสองกว่า
เป๊ะๆนะ
บ่ายสองกว่า
ครับ
นี่ค่ะก็จะเห็นพายุแบบนี้ประมาณสัก5นาทีได้นะคะ
5 นาทีเลยเหรอ
5นาทีไม่น้อยนะ
โอ้โห โอ้โหนานนาน
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะเช่น
ครับ
อยากได้ฝนน่ะไม่อยากได้ลม
โอ้เข้าใจเห็นใจ
แล้วหมุนขนาดเนี้ย
ครับ
หอบกระท่อมขึ้นไปหรือเปล่าเพราะกลางทุ่งนาใช่
เอามันแรงนะ
ลมแรงจริงๆหรือนี่คือทอร์นาโดเมืองไทย อีกหนึ่งคำถามคือ
มัน อะไรอ่ะ
คนถ่ายคลิปปลอดภัยดีไหมเนี่ย ต้องถ่ายในระยะไกล
เออ <laughs> ไม่แต่เหมือนมันค่อยๆเข้ามาหาคนที่ถ่ายนะ
ๆมันขยับเข้ามา ใช่ค่ะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
น่ากลัวยังดีเท่าที่เราเห็นภาพนะคะด้วยความที่กลางทุ่งนา
ครับ โอ้
มันก็ไม่ได้มีบ้านเรือนประชาชนไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงอะไรอยู่กลางทุ่งนาใช่ไหมก็อาจจะแหมไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรเยอะแต่ภาพที่เห็นมันน่าตกใจว่าทำไมถึงเกิดพายุหมุนที่มันดูแบบลูกใหญ่และแรงแบบนี้ในบ้านเรา ก็ไม่มีรายงานความเสียหายอะไรนะคะพี่ก๊อฟ
เหรอแต่ผม
แต่คลิปนี้แชร์กันในโลกออนไลน์คนก็สนใจกันเยอะ
ไม่แน่ใจนะถ้าหากว่าตรงนั้นมีสิ่งมีชีวิตอยู่เนี่ย
ใช่
มันจะทานไหวไหมตรงนั้น
ถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอยู่อ่ะมิว่าไม่ไหว
นั่นน่ะสิ โอ้
ไม่ไหวจริงๆ ทีนี้มาเตือนกันหน่อยเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนนะคะว่าความกดอากาศต่ำค่ะเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะทำให้ประเทศไทยร้อนถึงร้อนจัด
ครับ
มีฟ้าหลัวตอนกลางวัน
ครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหลีกเลี่ยงการทำงานหรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆนะคะเราอ่านข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์นี้
ครับ
คำเดียวเลยว่าร้อนถึงร้อนจัด ทั่วประเทศค่ะแล้วพอร้อนจัดๆเนี่ยบางทีมันก็จะมีพายุฤดูร้อน
ฮะ
มีการคาดการณ์อันนี้น่าตกใจทีมงานของเราไปหาข้อมูลมาเพิ่มแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เขาว่ากันว่า
โอ้ ครับ
อีกไม่ถึง50ปีก็คือภายในปี 2613 อุณหภูมิเฉลี่ยรายปีของไทยจะสูงเท่ากับอุณหภูมิในทะเลทรายซาฮารา
อืม โอ้โหซึ่งร้อนที่สุดในโลกนะตรงนั้นนะ
สูงเป็นประวัติการณ์
ใช่ไหม โอ้
อีกไม่ถึง50ปี
อีก ประมาณ
ใช่ใช่ก็ปี 2613
ถึงเวลานั้นเราก็ไปยืนกางแขน
ถ้าเราอายุยืนเรามีโอกาสได้เห็น
ก็คงเห็นแป๊บเดียว
แล้วเราก็ปลิวไปกับพายุฤดูร้อนเพราะเราจะไม่มีแรงยืนตอนนั้นเราก็จะประมาณ90กว่า
<laughs> ใช่ โอ้ โอ้ตายแล้วผมจะร้อนอย่างนั้น้เชียวเหรอ
โอ ยใช่
แค่นี้ก็แย่แล้วนะเอาจริงนะแค่ถ้าหากว่าประเทศไทยเนี่ยไปถึงสัก50ก็เป็นห่วงแล้ว
จริง ใช่
ห่วงว่าหลายๆพื้นที่น่าจะแบบลำบากอะลำบากแน่ๆอะ
จริงเพราะว่าอย่างที่เรารายงานไปว่าบางพื้นที่ถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงเกินกว่า50 องศาเซลเซียสมันจะเกิดแรงเสียดสีมันจะเกิดการทำปฏิกิริยาแล้วมันมีโอกาสที่อยู่ดีไฟลุกไหม้ได้ไง
เออ ครับ อืม ก็ใช่อะสิ เอ้า
ไม่รู้จะบ่นอะไรต่อเลยอะคือ
จริงจริงจริง
อากาศมันร้อนจริงๆใช่
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติไง นะไปหนึ่งเรื่องดีกว่านะฮะผมพาไปที่กรุงเอเธนที่ประเทศกรีซนะครับเขาบอกว่าท้องฟ้าที่นั่นคุณผู้ชมครับมันกลายเป็นสีส้ม
อื
สีเหลือง
ม
มันมองอะไรแทบจะไม่เห็นนี่ฮะ
โห
ดูสิฮะน่ากลัวไหม
มันดูระอุมากเลยอะ
โอ้โหดูดิ น่ากลัวมากๆเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 เมษายน โดยที่สำนักงานข่าวต่างประเทศนะครับเขารายงานว่าช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาครับกรุงเอเธนของกรีซเนี่ยกลายเป็นเมืองที่ถูกปกคลุมด้วยสีส้มอมเหลืองหลังจากที่เผชิญกับกลุ่มฝุ่นที่พัดมาจากแอฟริกาเหนือแถวแถวทะเลทรายซาฮารานะ
อืม
มันข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาครับแล้วก็ไปปกคลุมนะฮะตามสถานที่ต่างๆทิวทัศน์ในกรุงเอเธนอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ มองอะไรเนี่ยมันแทบจะไม่ชัดเจนเอาซะเลยมันมีแต่สีส้มสีเหลืองแถมฝุ่นเนี่ยฮะเขาบอกว่ามันหนามากๆนะครับโดยเฉพาะทางตอนใต้ของกรีซเขาบอกว่าอากาศนะคุณผู้ชมฮะมันอบอ้าวเป็นพิเศษ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับทั้งฝุ่นทั้งอากาศร้อนมันมาพร้อมกัน
อืม
แล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเจอแบบเนี้ย เราจะไหวไหมล่ะมิว
น่ากลัวอุ๊ยแล้วถ้าใครเดินทางไปท่องเที่ยวมันเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยไง
นั่นน่ะสิ
ใครไปท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้
โอ้โห
อยู่ยังไงอะ
เอาจริงนะตอนนี้พวกเมืองท่องเที่ยวหลายๆประเทศอ่ะเฮ้ยน่ากลัวนะ
น่ากลัวค่ะ
มันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นในแถบประเทศยุโรปในช่วงหน้าร้อนของเขาอะ
โอ้ ครับ
มันจะเป็นร้อนแบบแห้งๆ
อืม
แล้วบ้านเรือนของเขาอะไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับอากาศร้อนเหมือนบ้านเราบางอาคารบางที่พักไม่มีแอร์
อืม
แล้วก็เป็นลักษณะของหน้าต่างที่มันปิดแน่นหนาเพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาวไง
ใช
มัน่จะไม่มีเรื่องของการระบายอากาศ
ใช่
เช่นถ้าไปนั่งพวกแบบรถโดยสารสาธารณะอย่างเงี้ย ร้อนมากมันไม่มีแอร์
คือหลายๆประเทศเนี่ยนะฮะบอกเลยนะคุณผู้ชมเขาไม่มีแอร์เขามีแต่ฮีตเตอร์
ใช่ค่ะ
ฮีตเตอร์คือทำให้มันร้อนขึ้น
ใช่ค่ะ
เขาไม่ติดแอร์ฮะแล้วเจออย่างนี้เข้าไปโอ้โห
นั่งแท็กซี่อ่ะหลายประเทศอ่ะเขายังไม่เปิดแอร์เลยด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นบ้านเมืองที่แบบส่วนใหญ่จะหนาวไง
ไม่ไหว เออ เออ ใช่
แต่พอจังหวะไปเจอหน้าร้อนเขาก็ไม่เปิดแอร์นะ
เออ
เขาเปิดกระจกนิดๆหน่อยๆให้พอมีลมเข้าเราเนี่ยจะตาย
ผมเคยไปที่หนึ่งผมจำประเทศไม่ได้นะแล้วผมก็ไปขอให้เขาเปิดนี่แหละ
อืม
ในแท็กซี่อย่างเงี้ยบริการเขาบอกเปิดจริงเหรอเราไม่รู้ไงเราบอกเออ
ใช่
open หน่อย
เราไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหร้อนกว่าเดิมสุดท้ายต้องขอให้เขาปิดเพราะว่าเขาไม่มีฮะแอร์
มีแต่ลมร้อน
มีลมร้อนนะเอาล่าสุดนะครับทางกรีซนะฮะเขาก็มีคำเตือนออกมาให้ประชาชนเนี่ยระวังผลที่จะเกิดกับสุขภาพนะเพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันหนามากแล้วมันต่อเนื่องมา2วันแล้วก็เลยขอความร่วมมือฮะให้อยู่ในบ้านอย่าทำกิจกรรมที่อยู่นอกบ้านและถ้าหากว่าจะต้องออกไปจริงๆใส่หน้ากากนะฮะอยู่บ้านแล้วก็เหอะขอให้ปิดประตูให้มันแน่นหนา
อืม
ไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไปเพราะมันเยอะเหลือเกิน
อืม
นะฮะเขาบอกเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเคยเกิดขึ้นในหลายปีแล้วนะเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ยปี 2018 เนี่ยอยู่ๆเนี่ยนะฮะมันก็เกิดขึ้นมาอีกเขาบอกว่าเอาจริงแล้วมันควรจะเกิดขึ้นทุก45ปีต่างหาก
ค่ะ อื ม อ้าวแต่นี่เพิ่งไม่กี่ปีเองเนาะ
นั่นน่ะสิเขาบอกทำไมมันเร็วขนาดเนี้ยมันควรจะ 45 ปีแล้วเกิดขึ้นครั้งหนึ่งถือว่ารุนแรงมากที่สุดในรอบ6
อืม
ปี
ค่ะ
แต่ล่าสุดก็โอเคสถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเขาก็แอบกังวลอย่างที่มิวทักเมื่อสักครู่
อืม
เฮ้ยมันเกิดขึ้นเร็วจัง
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ต้องกลายเป็นว่าต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น
ใช่
โอ้ย
โอ้
เนี่ยภาพน่ากลัว
เนี่ยพอเรารายงานข่าววันนี้นะ มันแอบแวบคิดมานะเฮ้ย
อืม
พรุ่งนี้จะมีข่าวแบบนี้อีกไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่เรารายงานติดกันมาหลายวันแล้วนะ
ใช่ทั้งสัปดาห์เลยพี่ก๊อฟ
แทบจะไม่ซ้ำประเทศเลยนะ
อืม แล้วเราจะอยู่กันอย่างไร หลังจากนี้ แค่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวยุโรปเราก็ต้องเช็คเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติเรื่องของสภาพอากาศอย่างเงี้ย
ครับ
ดังนั้นเตือนกันค่ะเตือนกันแล้วเตือนกันต่อค่ะเรื่องของอากาศร้อนแล้วก็ต้องระวังการเป็นลมแดดหรือว่า
ฮะ
heat stroke นะคะที่ต้องมาย้ำเตือนกันอยู่บ่อยๆก็เพราะว่ายังมีคนที่ มีอาการ
ครับ
ลมแดดและ heat stroke อย่างต่อเนื่องจริงๆอะค่ะคือล่าสุดมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางแดดแล้วจู่ๆหมุนตัวแล้วเซปึ้งไปเลยชักเกร็งด้วยเอาเดี๋ยวลองดูคลิปนิดนึง
เป็นลมเหรอ อุ้ย โอ้โห นี่นะฮะ
นาทีชีวิตจริงๆพี่ก๊อกนี่หมุนก่อน
อุ้ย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 ตอนนี้เลยใช่ไหม
ล้มไปเลยค่ะ
เฮ้ย
หมุนเหมือนเขามึนน่ะ
แล้วเขาก็คุมตัวเองไม่ได้
เขาทรงตัวไม่ได้
ผมว่าเขาพยายามจะเดินแหละเนาะมันจับทิศไม่ถูกไง
ใช่
เฮ้ย
ล้มไปเลย
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอุ้ยแล้วชักเลยเหรอ
และชัก ใช่
โอ้โห
เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคุณผู้ชม
จริงจริง
คือแดดเมืองไทยเกือบตายได้เลยนะ
ครับ
นี่มึน
โอ้โห เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะ
นี่ คือแล้วตอนไปช่วยอ่ะ น้ำลายฟูมปากแล้ว
โอ้โฮ
เขย่าเรียกให้รู้สึกตัว
ฮะ
แล้วก็ถอดเสื้อถอดอะไรที่มันแน่นหนาที่มันจะทำให้ยิ่งอึดอัดอะค่ะเหมือนคนเป็นลมก็พยายามจะแกะพยายามจะถอด
ครับ เออ
เอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัว
เออ
และรีบส่งโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินเลยนะพี่ก๊อฟเนี่ยเห็นไหมเขาเดินไปช่วย
ๆครับ เออ แต่ช่วยไว้ได้ทันเนาะ
ช่วยไม่ได้ค่ะเป็นแฟนไปช่วย
เออ ครับ
แต่ยังไงต่อรู้ไหมพอฟื้นขึ้นมาได้
เออๆ
จำอะไรไม่ได้เลยว่าเอ๊ะฉันเป็นลมเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อุ๊ยเหรอ
จำไม่ได้ นี่ดูร่องรอยการล้มลงไปค่ะ
อ๋อเห็นในข่าวน่ะผมเห็นแวบหนึ่งเหมือนเขาจำแฟนเขาไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ในแวบแรกที่เขาฟื้นขึ้นมาเหรอ
ใช่จังหวะที่ฟื้นขึ้นมามันเหมือนงงไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยนะเฮ้ยโอ้โฮประมาทไม่ได้แล้ว
โอ้แล้วนี่คงเอาศีรษะลง
เออ เฮ้ย
คือแฟนต้องเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู ว่านี่ไงคุณแบบอยู่ดีๆยืนแล้วก็หมุนแล้วก็ล่วงแล้วก็ล้มแล้วก็ชักน้ำลายฟูมปากไปเลยเขาถึงอ้อเหรอเขามีอาการแบบนี้เหรอ
เออ ครับ
เขาถึงจะรู้ตัวว่าอ๋อเขาเป็นลมแดดหรือเปล่า
อื
ด้วยความที่อาจจะด้วยการแต่งตัวแขนยาวขายาวใช่ไหมคะเสื้อผ้า
ม อืมๆ
แล้วก็อยู่กลางแดดแล้วก็จังหวะที่ร่างกายคงอ่อนเพลียอ่อนแอพอดีอาจจะดื่มน้ำน้อยอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะมันหลายๆอย่างผสมกันมันก็เลยทำให้มีอาการแบบนี้ดังนั้น
อาๆใช่ๆ
นี่ไงที่เราต้องเตือนกันบ่อยๆต้องระวังต้องระวังนะคะ
โอ้ คือเข้าใจนะว่าบางคนอาจจะมีความจำเป็น
ต้องอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ที่ต้องอยู่กลางแดดแต่ผมว่าก็ควรจะมีตัวช่วยไว้สักหน่อยนะเช่นพกอะไรที่มันน้ำอะติดตัวไว้ก่อนเลยอันดับแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอรู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยดีก็เติมน้ำในร่างกายสักนิดหนึ่งหรือว่าถ้าหากว่าคุณพอที่จะมีอะไรมาบังศีรษะได้
อืม
บังไว้เถอะครับจะเป็นหมวกเป็นร่มเป็นอะไรก็ได้อะ
ค่ะ ใช
เออถ้าหากว่ามั่นจำเป็นต้องอยู่กลางแดดอะนะ
บางคนเขาก็จะเอาผ้าเย็นเหมือนผ้าชุบน้ำอ่ะพาดคอเอาไว้อะค่ะพกน้ำเนี่ยสำคัญคือต้องรู้ว่าถ้าเราต้องไปอยู่กลางแดดกลางแจ้งใช่ไหมให้จิบทีละน้อย
เออ เออๆๆๆเออ
จิบอย่างต่อเนื่อง คือบางทีหิวมากๆแล้วอึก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 ไปเลยบางทีก็ไม่ได้
ไม่ได้ๆไม่ได้
ค่อยๆจิบอย่างต่อเนื่องให้ร่างกายมันแบบอุณหภูมิมันลดลงอ่ะ
เสื้อก็ใส่ให้มันบางให้มันโปร่งให้มันหลวมๆหน่อย
ใช่ใช่ ใช
นะครับช่วง่นี้อย่าไปใส่อะไรที่มันแบบว่าเป็นผ้าหนาหรือว่ามันรัดเกินไปอะอันตราย
คือเขาเตือนเลยช่วง2เดือนนี้ค่ะมีนาคมเมษายนให้ระวังนะคะเพราะปีนี้อากาศเดือด
ครับ อืม ครับ
ทำคนเสียชีวิตไปแล้ว30ราย
โอ้โฮ
เสียชีวิตนะคะ30ราย
โอ้โฮ
ทีเนี้ยถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
มีผู้เสียชีวิตจากโรคลมแดด37รายในระยะเวลา4เดือน แต่ปีนี้2เดือนน่ะ30เข้าไปแล้วอ่ะ30รายเข้าไปแล้วงั้นหมายความว่าปีนี้หนักกว่า
อืม อืม
โอ้โหเนี่ยค่ะคือมันไม่ใช่แค่ เจ็บป่วยอ่ะมันคือถึงขั้นเสียชีวิตดังนั้นต้องระวังนะคะถ้าอุณหภูมิร่างกายสูงถึง40องศาเซลเซียสเมื่อไหร่
ครับ อืม
หรือถ้าสูงกว่านั้น เสี่ยงละที่คุณจะเป็นลมแดด heat stroke แล้วเป็นลมช็อกน็อกไป
ครับ เอออย่าไปคิดว่าไหว หลายๆคนจะเป็นแบบว่าเฮ้ยไหวนะไหวนะอีกหน่อยหนึ่งไม่ได้ไม่ได้อย่าประมาท
อย่าไปฝืนร่างกายตัวเอง
อย่าไปฝืนฮะ
ให้สังเกตแบบนี้คุณผู้ชม
เออ
ถ้าอากาศร้อนนะแต่เราเหงื่อไม่ออก
อืม
และเราหน้าแดงตัวเริ่มร้อน
เออ
เริ่มหิวน้ำเวียนหัวปวดหัวคลื่นไส้หายใจเร็วเริ่มมึนๆงงๆนี่แหละนี่แหละให้ระวังเพราะมันอาจจะหนักถึงขั้น
อืมอืมอืม
ไม่รู้สึกตัวหมดสติหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้าคนช่วยไม่ทันอย่างคุณพี่ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ยังดีที่ช่วยเอาไว้ได้ทัน
เออ อืมอืม เออใช่ใช่ใช่
ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะยังไงวิธีช่วยเป็นแบบนี้ค่ะปฐมพยาบาลกันเบื้องต้นก็คือให้รีบนำผู้ป่วยเข้าที่ร่ม
ฮะ ครับ
นอนราบยกเท้าสูง ปลดหรือคลายเสื้อผ้าที่มันรัดแน่นออกนะคะ
อืม
ใช้ผ้าชุบน้ำประคบตามตัวใช้พัดลมเป่าระบายความร้อนหรือช่วยพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
4. รีบส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
เออ
กลุ่มเสี่ยงคือเด็กอายุต่ำกว่า5ปีและผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรังผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานหรือ คนที่อยู่ในห้องแอร์นานๆ
อ้าวทำไมอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆเดินออกมานอกห้องแอร์
อ๋อ
แล้วเจอความร้อนวูบเข้ามาเลย
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
เอออันตรายเออไม่ได้
ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะต้องระวังค่ะก็อย่างที่บอกนะคะวิธีการหลีกเลี่ยงก็ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าที่มันบางๆเบาๆจิบน้ำบ่อยๆหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ด้วยชากาแฟ
ครับ ครับ อืม อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวด้วย
เออเออเออ
หรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงอะค่ะคือชากาแฟมันจะทำให้เราดีไฮเดรตเหมือนร่างกายของเราจะยิ่งหิวน้ำมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ่าอ่าอ่า โอ้โหอ่ะนะเอาไปป้องกันตัวกันหน่อยตามนี้นะต้องรู้กันไว้หน่อยนึงนะฮะแล้วก็บอกคนรอบข้างด้วยเขาจะได้รู้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะพี่ก๊อฟเรามีเขาแชร์กันว่าห้ามดื่มน้ำเย็นจัดๆด้วยใช่ไหมเวลา
เขามีข่าวออกมานะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ออกมาบอกจริงๆแล้วเป็นข่าวปลอม
อ๋อ ไม่ใช่นะ
คือการดื่มน้ำเย็นมันก็ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายสิฮะ
ใช
ไม่ใช่ว่าโอ้โหดื่มไปแล้วมันช็อกเออมันไม่ใช่หรอก
่ ข่าวปลอมนะ
แต่ว่าการดื่มอย่างที่มิ้วพูดเมื่อสักครู่คล้ายๆกันฮะ ค่อยๆดื่ม
ใช่ค่ะ
อย่าถึงขั้นแบบ
อันนั้นไม่ได้
เออมันก็ไม่ดีกับอวัยวะในร่างกายอ่ะ
ร่างกายมันอาจจะปรับตัวไม่ทัน
ใช่ก็ค่อยๆดื่ม
ค่อยๆดื่มค่อยๆจีบจีบต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช แต่จริงๆคือเขาช่วยได้ช่วยได้ฮะน้ำเย็นนะช่วยได้จริงๆ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าอากาศร้อนเราดื่มน้ำร้อนเข้าไปอีกอุณหภูมิในร่างกายของเราก็จะยิ่งร้อนขึ้นอันนี้จะหนักกว่าเดิม
ไปกันใหญ่ เออเอ้า ระวังกันหน่อยช่วงนี้โหน่ากลัวจังเลย
ค่ะ นะ
นะฮะไปอีกหนึ่งข่าวนะฮะข่าวนี้ก็น่าตกใจมากๆนะฮะเป็นเรื่องราวของหนูน้อยวัย6 เดือนนะหนูน้อยคนนี้เนี่ยเป็นโรคหอบหืด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนที่แกคลอดออกมาเนี่ยแกมีอาการสำลักน้ำคร่ำ
อ
นะฮะสุดืท้ายก็เลยเหมือนเป็นโรคประจำตัวของแกนะฮะคุณแม่ก็พาไปที่โรงพยาบาล
ม
ทีนี้พอพาไปที่โรงพยาบาลนะครับน้องต้องอยู่ใน ICU นะครับแล้วก็ช่วงที่เกิดเหตุนี้เนี่ยนะฮะคุณแม่ไม่ว่างก็เลยส่งให้พี่สาวไปดูแลให้หน่อย
ค่ะ
ภาพที่พี่สาวไปเห็นเนี่ยฮะก็คือภาพหลานร้องงอแง
อืม
ร้องใหญ่เลยเธอก็พยายามมองว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติกับหลานของเธอนะฮะมองหามองไปมองมาสุดท้ายไปเจอที่เท้าครับที่เท้าเนี่ยฮะมันมีเป็นสายเหมือนเป็นยางนี่
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ของแพทย์นี่แหละมันรัดอยู่แต่ว่ามันรัดแบบมันแน่นมากคุณผู้ชมดูภาพเลยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยคือตรงเท้าเนี่ยมันแดงแป๊ดเลย
โอ๊ยแล้วเท้าเด็กเล็กนิดเดียว
ใช่เธอก็เลยบอกพยาบาลครับบอกเอาออกหน่อยได้ไหมเนี่ยหลานเจ็บ
อุ๊ยจนม่วงเลยนะพี่ก๊อฟ
นั่นไงพยาบาลบอกว่าอะไรฮะเอาออกไม่ได้ มันต้องรัดเอาไว้เพราะว่ามันจะต้องเป็นการจับชีพจรเดี๋ยวมันไม่ชัด
อืม
เธอก็บอกว่าอุ้ยเหรอเฮ้ยแต่หลานฉันเจ็บมากเลยอะนะฮะสุดท้ายคุยกันไปคุยกันมาพยาบาลก็เลยยอมเอาออก
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยเอามาโพสต์ไว้ฮะไว้ในเพจนะครับชื่อว่าแจ้งเหตุแจ้งข่าวกระบี่เขาบอกงี้ครับเธอบอกว่าอยากฝากผู้เกี่ยวข้องผู้บริหารโรงพยาบาลแห่งนี้นะรบกวนดูแลแล้วก็อบรมและรับผิดชอบบุคลากรโรงพยาบาลดูแลเด็กดูให้หน่อยทำไมล่ะเอาสายรัดเท้าเด็กเนี่ยมารัดแบบเนี้ยคือเด็ก เธอใช้ว่าเด็กมันเจ็บ มันบอกไม่ได้นะ
ใช่ๆเด็กวัยนี้พูดไม่ได้อะจะบอกว่าเจ็บอะไรก็ได้แต่ร้องอย่างเดียว
โอ้ นี่แหละฮะถ้าหากว่าญาติไม่ไปเห็นเนี่ยแล้วขาดเลือดเธอคิดไปถึงขั้นว่าเธอบอกว่าถ้าขาดเลือดแล้วถึงขั้นต้องตัดขาล่ะ
อา
ตัดเท้าล่ะ คุณมีปัญญามารับผิดชอบยังไงกับเหตุการณ์นี้ รบกวนผู้บริหารออกมารับผิดชอบด้วยค่ะ นี่แหละนะฮะสุดท้ายครับทางโรงพยาบาลนะฮะเขาก็ออกมาอธิบาย
อุ๊ยพี่ก๊อฟนี่คือถอดแล้วใช่ไหม
นะครับ ถอดแล้วเป็นรอยแบบนี้เลย
แล้วโอ้โฮ
น่ากลัวไหมล่ะดูสิเนี่ยฮะเนี่ยถือว่ารัดแบบแรงมากนะ
แน่นไป
มันแน่นไปใช้คำนี้แหละถูกเลยคือมันแน่นมากๆนะฮะเอาล่าสุดฮะ โรงพยาบาลนะครับผู้บริหารก็ออกมาชี้แจงแบบนี้ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่เกิดขึ้น ว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นจริงตามที่ผู้ร้องเรียนหรือไม่ และถ้าหากว่าเกิดความผิดพลาดจากอุปกรณ์หรือจากขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ จะมีการออกมาอธิบายให้สังคมรับทราบต่อไป มันมีหลายคำถามในโซเชียลครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้อย่างนี้ยังต้องมีการตรวจสอบอีกเหรอ ภาพมันยังไม่ชัดเหรอ
ใช่ค่ะ ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
โอ้นะฮะในขณะเดียวกันนะครับครอบครัวก็แอบกังวลครับเธอบอกว่าคือระหว่างเนี้ยเธอรอเตียงจากโรงพยาบาลอื่นอยู่
อืม อืม
มันยังไปไม่ได้
ก็ยังต้องอยู่ที่เดิม
น้องยังอยู่ที่นี่
ก็ไม่อยากจะมีปัญหากับที่เดิม พูดง่ายๆ
ไม่อยากมีปัญหาแล้วก็อยากจะฝากว่าดูแลให้ดีหน่อยเถอะที่เอามาโพสต์ในโซเชียลเนี่ยไม่ได้อยากจะตำหนิให้โรงพยาบาลเสียชื่อนะแต่ว่า
อืม
มันเดือดร้อนไปที่ลูกเธอดูสิ
โอ้เนี่ย
ดูภาพสิฮะ
เอาออกแล้วเป็นรอยแบบ อื้อฮื
ดูสิฮะ
อ
เธอก็เลยกังวลมากเลยเธอบอกว่า ทำตัวไม่ถูกเอาจริงนะเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยตามเคสที่การตามขั้นตอนที่เข้าไปอ่ะเอาจริงน้องที่อยู่ที่นี่3 เดือนเลยนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้อยากจะย้ายโรงพยาบาลแต่มันเตียงยังไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปฮะว่าสุดท้ายทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะออกมาชี้แจงยังไงแต่ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับจากนายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะฮะเขาก็ให้ความคิดเห็นกับเคสนี้อย่างนี้ฮะเขาบอกว่าไอ้ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันอาจเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ ทั้งแรงกดจากสายรัดที่มันมากเกินไป จนสร้างแรงกดให้กับเนื้อเยื่อของเด็กอ่อนนะซึ่งจะส่งผลนะครับกับการไหลเวียนนะฮะของเลือดของเด็กโอ้แต่นี่มันแน่นมากไงเห็นไหมล่ะมันเป็นห่อเลือดอะนะ รวมถึงอาจจะเกิดจากการที่มีความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่วางตำแหน่งสายรัดไม่เหมาะสม
อา
มันเลยอาจจะมีการเคลื่อน
อืม
หรือมันอาจจะทำให้เกิดการรัดแน่นขึ้น
ค่ะ
เมื่อวางในจุดที่มันไม่เหมาะสมมันเลยส่งผลฮะทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็บอกว่าก็จะต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
อืม
ผมว่าก็คืออยู่ที่การตรวจสอบของโรงพยาบาลแหละ
ค่ะ
มันต้องมีคำตอบออกมานะ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเราเป็นแบบ
อืม
เวลาลูกหลานเราไม่สบายอ่ะไม่สบายใจนะเอาเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วยิ่งถ้าหากว่าจะต้องอยู่ในห้องที่เป็นลักษณะของห้อง ICU การที่ญาติจะไปนั่งเฝ้านอนเฝ้ามันไม่ได้ไง
ไม่ได้
ก็ต้องฝาก
ไม่ได้
ความหวังไว้ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
นะฮะ
อืม
โอ้สงสารจังเลยอ่ะ
นะคะ ก็เขาก็เตือนแหละไม่อยากจะให้เกิดความผิดพลาดอะไรกับเคสอื่นๆอีก
ย้ำอีกครั้งนะเขาบอกเขาไม่ได้แบบมีเจตนาอะไรไม่ดีกับโรงพยาบาลนะ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นก็ผมว่าอย่าให้เขากังวล
ๆใช่
ก็ดูแลลูกเขาให้ดีๆหน่อย
จริงๆๆก็ดูแลน้องดูแลเด็กหน่อยนะ
ดูแลทุกคนนั่นแหละในโรงพยาบาลอ่ะ
อืม อ่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของค่าไฟกันหน่อยค่ะ
ฮะ
เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมคะที่เราจะมาคุยกันว่าโอ้ค่าไฟมันแพงจังเลย
ครับเป็นเรื่องปกติเหรอทำไมคุณใช้คำนี้อ่ะผมยังไม่ชินเลยเนี่ยผมไม่ชินเลยนะ
ก็เจอกันก็ต้องคุยค่าไฟแพงก็เข้าใจ <chuckles> เข้าใจได้
ของคุณอื้อเหรอของผมเวลาเห็นบิลค่าไฟผมก็ เฮ้ย ได้แต่ ฮ่าจริงๆฮะ
มีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้อยู่บ้านแต่พอดูบิลค่าไฟอ่ะทำเสียงเหมือนพี่ก๊อฟเมื่อกี้เลยอ่ะ
ครับ ฮ่า
เอ้าฉันไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะทำไมบิลค่าไฟมันแพงจังเลย
เอาเหรอ
ถึงขั้นไปให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตรวจเช็คให้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสงสัยโดนแอบจ้ำไฟละมั้ง
ครับ
พอไปดูที่หม้อแปลงไฟฟ้าของเขาอ่ะมันมีสายโยงไปอีกบ้านอีกหลังหนึ่งจริงๆมันมีโยงไปจริงๆเขาก็เลยบอกมิน่าล่ะไฟดับทีไรดับพร้อมกันสองหลังทุกทีเลย
อ้าวมันมีอยู่จริง
มีปัญหาอะไรทีไรเรื่องไฟฟ้าไอ้สองหลังเนี้ยมันเหมือนกันตลอดเลย
แรกๆคงยังไม่สังเกตหรอกนะคงแบบเราดับแต่พอแบบไปมาเอ๊ะทำไมร้านหลังนั้นมันดับด้วยอย่างเงี้ย
แรกๆก็งงไง ใช่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวนี้ที่มีคนโพสต์เอาไว้ค่ะ
เออ ครับ
นี่คือหม้อแปลงบ้านเรา
นี่หม้อแปลงเราอยู่ข้างล่างสุด
หม้อแปลงเราก็คืออันนี้นะคะนี่คือหม้อแปลงบ้านฮารันบ้านฮารันก็คือหลังนี้นะคะทุกคน
นี่
นี่ ตรงที่มีการจ้ำออกไปนี่สังเกตนะคะอันนี้จะเป็นสาย ที่เพิ่งแกะออกไปก็คือสายนี้นะคะ
นี่คือสายเมนที่เขาเข้าบ้านเขาที่ต่
นี่นะคะ
อไปบ้านเขาเขาใช้โดยการเอาสายสองเส้นเนี้ยเนี่ย สีน้ำตาลกับสายสีน้ำเงินเนี่ย
สี ฟ้าสีฟ้า
สีฟ้ากับสีน้ำตาลเนี่ยต่อเข้าหม้อแปลงบ้านเราเพิ่งแกะออกไป
นี่นะคะมีรอยแกะนะคะมีรอย
เนี่ยเพิ่งแกะออกไปแล้วมาดูว่าสายตรงเนี้ยไปจำต่อที่หม้อไหน
นี่เดี๋ยวให้ดูสายก่อนอันนี้คือสายนี่นะคะมันจะโยงไปข้างหน้าบ้านตรงนี้
ยังคาหม้ออยู่เลยเห็นไหม
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงว่า เขาจะให้คำตอบเรายังไง นี่นะคะสายนี้ มันเป็นหลังนี้นะคะ นั่นคือบ้านของเรา เวลาไฟดับอะไฟไม่ดับสองบ้านของเรา
พี่ก๊อฟงงมาว่าแอบโยงแอบจ้ำแต่จ้ำแบบจริงจังเลยอะ
ผมกำลังจะถามมิ้วเลยว่าเขาทำตอนไหนตี 3เหรอตี
อ๋อ
2เหรอ
จ้ำแบบจริงจังแบบไม่ได้แอบอะมิว่านะ
มันโจ๋งครึ่มใช้คำนี้เพียงแต่ว่าเราไม่สังเกตแค่นั้นแหละ
ใช่มันชัดเจนมากเลยอะทีเนี้ยทางผู้เสียหายเขาไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
และล่าสุดได้ข้อมูลมาว่าเพื่อนบ้านไม่ได้แอบจ้ำหรอก เป็นปัญหาที่โครงการหมู่บ้าน
โอ้ย
โครงการหมู่บ้านก็ออกมายอมรับว่าได้มีการจ้ำการใช้ไฟจริงๆแต่เขาอ้างว่าเป็นการจ้ำไฟจ้ำสายไฟเพื่อที่จะตรวจเช็คเรื่องของระบบแอร์ภายในบ้าน
ยังไง แล้วเขาจำหลังอื่นด้วยไหม
เขาบอกว่าแต่แหมจ้ำผิดหลัง
เดี๋ยวก่อน แต่แหมเหรอ
อ่ะจริงๆแต่แหมจ้ำผิดหลัง
แต่แหม
ช่างจ้ำไฟเสร็จก็ออกไปเลย ทีเนี้ยพอมันเป็นข่าวแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เจ้าของโครงการก็เพิ่งจะรู้เรื่องก็เลยมาถอดออกเรียบร้อยแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เพื่อนบ้านปัญหาอยู่ที่โครงการหมู่บ้าน
อุ้ยตายไว้กรีดแหม
แหม
จำผิดหลัง
แต่ยังไม่หมดค่ะ
อ๋อ
ล่าสุดมีเจ้าของบ้านอีกหลังหนึ่งโครงการเดียวกันเลยติดต่อมาหาเจ้าของบ้านหลังนี้ที่เขาโพสต์เรื่องนี้ว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะคะ
ฮะ ครับ
บอกว่า คือตัวเองก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นที่จำไฟ
อ๋อ
ค่าไฟมาทุกเดือนเหมือนกัน
อืม
พอเห็นคลิปนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวบ้านฉันก็เป็นเหมือนกันปรากฏว่าพอมาดูบ้านในโครงการนี้มี7หลังแต่มีมิเตอร์6มิเตอร์
ฮะ อืม
เท่ากับว่ามีบ้านอยู่2หลังที่ใช้มิเตอร์เดียวกันเพราะจริงๆแล้วมิเตอร์มันต้องครบทุกหลัง
นั่นสิ
ใช่ค่ะ
เอา
ก็น่าจะเป็นความพลาดของโครงการอีกนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน <laughs> มิเตอร์ไม่ครบก็เป็นความผิดพลาดเหรออ๋อคือมันซื้อ
ก็เลยอ
แจ้งไปไม่ครบ
ยู่ระหว่างการพูดคุยกับทางเจ้าของโครงการว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจะแก้ปัญหาได้อย่างไรและบิลค่าไฟที่มา เราต้องจ่ายไหมล่ะ และที่จ่ายไปแล้วคุณรับผิดชอบไหมล่ะหรือจะยังไงดีเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านอะแล้วคุณมาจำผิดอย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็ยอมรับด้วยว่าเป็นความผิดพลาดจำบ้านผิดจำผิดหลังพูดอย่างเงี้ย
ด้วยความเคารพนะผมสงสัยอันนี้ คือมิเตอร์ที่เราเห็นกันอยู่ในภาพคุณผู้ชมฮะ มันเป็นมิเตอร์รุ่นใหม่ ไม่ทราบจริงๆเหรอฮะว่ามันไม่ครบ ไม่แจ้งเหรอฮะว่ามันไม่ครบ มันนี่คือมันเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะรุ่นใหม่เนี่ย
โครงการบอกไม่รู้ก็ช่างทำผิดก็เพิ่งมารู้ทีหลังก็แก้ให้
แหม
แม้
ผิดหลังเหรอ
<laughs> ผิดหลัง
แหมต้องขออภัยนะที่หัวเราะคือมันแบบ มันแปลกอ่ะ
ใช่ใช่
มันแปลกอ่ะ
บางทีมันก็มีเรื่องแปลกๆแบบเกิดขึ้นในสังคมเหมือนกันเนาะ
มันบางทีมันขำตรงคำอธิบายแหละ นะขออนุญาตพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ